สวัสดีครับแจ็คกำลังจะไปไหนล่ะครับ
กำลังจะไปโรงเรียนครับคุณตำรวจ
มามามาเดี๋ยวจะพาข้ามถนนนะ
ขอบคุณครับ
เด็กๆ เวลาจะข้ามถนนต้องมีผู้ใหญ่พาข้ามและต้องข้ามตรงทางม้าลาย และอย่าลืมดูสัญญาณไฟจราจรด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีป้ายเครื่องหมายจราจรที่เราจะต้องดูและปฏิบัติตามกฎจราจรต่างๆ เพื่อความปลอดภัย วันนี้พี่ตำรวจมีเพลงเกี่ยวกับป้ายจราจรมาฝากกันด้วยนะครับ ไปฟังกันเลยครับ
แต่งตัวไปโรงเรียนตอนเช้า ไปส่งน้องเราให้ถึงโรงเรียนอย่างปลอดภัย ขับบนถนนหนทางยาวไกล ถนนไม่ดีต้องคอยดูป้ายคอยบอกทาง ถ้าเจอไปซ้ายเลี้ยวซ้าย ถ้าเจอไปขวาเลี้ยวขวา ข้างหน้าเป็นทางเลื่อนจงระวัง ไปเจอไปนี้ให้ชิดซ้าย ไปเจอไปนี้ให้ชิดขวา สี่แยกข้างหน้าจงระวัง ไฟจราจรนั้นมีสามสี สีแดงสีเหลืองสีเขียวเราเข้าใจ สีแดงให้หยุด สีเขียวเราให้ไป สีเหลืองให้เตรียมตัวหยุดจึงเข้าใจ ถ้าเจอไปนี้ห้ามเลี้ยวซ้าย ถ้าเจอไปนี้ห้ามเลี้ยวขวา ข้างหน้าเป็นทางข้ามจงระวัง ไปเจอไปนี้ให้โค้งซ้าย ไปเจอไปนี้ให้โค้งขวา ข้างหน้าเป็นเขตชุมชนโปรดระวัง
ถึงโรงเรียนแล้วสวัสดีครับพี่แสนดี
มาแล้วล่ะจ้าแจ็ค
มาแล้วครับ
แจ็ควันนี้พี่แสนดีมีปริศนาคำทายจะมาให้แจ็คลองทายดูนะ
ทายมาเลยครับพี่แสนดี
ปริศนาคำทายที่หนึ่งอะไรเอ่ยสี่ล้อหมุน เครื่องยนต์ก็มี ขับเร็วด่วนจีถึงที่ปลอดภัย
เอ๊ะคืออะไรนะ รถยนต์ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วจ้า มาทายข้อที่สองกันเลยนะ ปริศนาคำทายข้อที่สองอะไรเอ่ย มีปีกบินได้ มุ่งไปบนฟ้า ไม่ใช่นกกา หน้าตาแปลกๆ
อุ๊ยมีปีกแต่ไม่ใช่นกคืออะไรกันนะ อ๋อ นึกออกแล้ว เครื่องบินใช่ไหมครับ
ถูกต้องแล้วจ้า เรามาทายข้อที่ 3 กันเลยนะ ปริศนาคำทายข้อที่ 3 อะไรเอ่ย ลอยล่องไปตามน้ำไหล พายพายพาย เราช่วยกันจ้ำ เราช่วยกันพาย
เอ๊ะคืออะไรนะ แจ็คคิดไม่ออกเลยครับพี่แสนดี
พอจะทราบคำตอบหรือยังแจ็ค พี่แสนดีจะเฉลยแล้วนะ คำตอบก็คือ เรือนั่นเองจ้า
อุ๊ย ถึงเวลาเข้าเรียนแล้วครับพี่แสนดี แจ็คไปก่อนนะครับ
ได้จ้า แล้วเจอกันหลังเลิกเรียนนะจ๊ะ สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการคมนาคมกันนะครับ
การคมนาคมคืออะไรหรอครับคุณครู
การคมนาคมก็คือ การไปมาติดต่อกันระหว่างท้องถิ่นต่างๆ การคมนาคมแบ่งได้เป็น 3 ทาง 1. การคมนาคมทางบก ได้แก่ ทางรถไฟ และทางรถยนต์ 2. การคมนาคมทางน้ำเป็นการขนส่งที่มีราคาถูกที่สุด ส่วนมากใช้ขนส่งสินค้าที่มีน้ำหนักมาก และไม่ต้องการความรวดเร็วมากนัก การขนส่งทางน้ำแบ่งได้เป็น2ทาง คือ ทางแม่น้ำลำคลอง และทางชายฝั่งทะเลและมหาสมุทร 3. การคมนาคมทางอากาศ ได้แก่ ทางเครื่องบิน ทั้งภายในประเทศ และระหว่างประเทศ ต่อไปคุณครูมีเกมมาให้เด็กๆลองเล่นกันนะครับ ตอนตามล่าเงา ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเล่นกันเลยครับ
หมดเวลาค่ะ เฉลย bus รถประจำทาง bus รถประจำทาง หมดเวลาค่ะ เฉลย train รถไฟ train รถไฟ หมดเวลาค่ะ เฉลย Sailing boat เรือใบ Sailing boat เรือใบ หมดเวลาค่ะ เฉลย Helicopter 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 Helicopter
ไหนไหนไหนมีเด็กคนไหนตอบถูกกันบ้างครับ ยกมือให้คุณครูดูหน่อยสิครับ ว้าว เก่งมากเลยครับ ต่อไปเรามาดูข้อควรระวังในการคมนาคมกันนะครับ ข้อที่ 1 ปฏิบัติตามกฎของยานพาหนะที่ใช้อย่างเคร่งครัด
ยานพาหนะคืออะไรครับครู
ยานพาหนะก็คือ วัตถุหรือสิ่งประดิษฐ์ที่สามารถเคลื่อนย้ายขนส่งได้ครับ ข้อที่ 2 ตรวจสอบยานพาหนะที่ใช้ก่อนออกเดินทาง และข้อที่ 3 ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนเดินทาง สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว น้องแจ็คเตรียมตัวกลับบ้านได้เลยครับ
น้องแจ็คคะคุณแม่มารับกลับบ้านแล้วค่ะ
แจ็คไปก่อนนะครับ สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับแจ็ค เจอกันพรุ่งนี้นะครับ เด็กๆต้องระมัดระวังตนเองในการเดินทางด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของทุกๆคนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย